แล้งก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของไฟไหม้ป่าได้นะครับ
ค่ะ
ก็มีการรณรงค์กันใช่ไหมฮะอย่างที่
พาคุณ ถูกต้องค่ะ
จังหวัดของลำปางเอง
ใช่ค่ะ ทางจังหวัดลำปางนะคะ ที่มณฑลทหารบกที่ 32 นะคะ คุณผู้ชมเขาก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะทำแนวกันไฟนะคะ แล้วก็บริหารจัดการเชื้อเพลิงพื้นที่ดอยพระบาทที่จังหวัดลำปางค่ะ ที่สวนลุกคชาติอุทยานเขลางบรรพลนะคะอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางค่ะพลตรีอโนไทยชัยมงคลนะคะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานกรมป่าไม้และกรมอุทยานในพื้นที่จังหวัดลำปางนำกำลังพลจิตอาสามณฑลทหารบกที่ 32 จิตอาสากองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ชุดปฏิบัติการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันมณฑลทหารบกที่ 32 และประชาชนจิตอาสานะคะ ร่วมกันทำแนวกันไฟระยะทางถึง 1 กิโลเมตรนะคะ และบริหารจัดการเชื้อเพลิงค่ะ
ก็มีการนำเศษใบไม้กิ่งไม้ครับมาบดอัดเป็นก้อน เพื่อเตรียมการจำหน่ายให้กับโรงงานพลังงานทดแทน และบางส่วนครับนำมาบดย่อยผสมดินและปุ๋ย เพื่อใช้ในการปลูกต้นไม้เป็นแนวทางร่วมกันลดปริมาณเชื้อเพลิง และป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของจังหวัดลำปางด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางการป้องกันเพราะภาคเหนือเนี่ยพูดถึงในเรื่องของหมอกควันและไฟป่ามักจะมาช่วงหน้าหนาว แล้วก็เป็นปัญหาที่พบเจอกันทุกปีนะฮะจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
จังหวัดลำปาง จังหวัดตากเนี่ย
ค่ะ
ค่าฝุ่นละอองเนี่ยเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เขาจะร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันได้ครับคุณ